ยิ้มสยาม นามเมืองไทย ยกมือไหว้ ทักทายกัน นิสัยชอบแบ่งปัน จิตยึดมั่น องค์ภูมินทร์ แผ่นดินไทยแผ่นดินทองโลกยกย่อง เป็นเมืองธรรม วิถีไทยล้วนน้อมนำมั่นคงล้ำคือ
สลับแถวแล้วก็กลับสลับแถว เปิดตัวนางขึ้นมาเลยตอนที่เขาแหวกโอเค ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เริ่ม ก้าว กระโดดขา
ลมจะแรงเพียงใด ไม่อาจโค่นต้นไม้
ใช้ขยโยกนี้นะใช้ขยโยกนี้มาด้วยนะมันจะได้ดูเป็นการเคลื่อนไหว
กิ่งก้านริบรงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิบเงา เพราะเรามีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูก
แหวกแหวก
คอยสืบสานให้มั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยทำรงราก
ไปสอยขาสอยขาสอยขา <laughs> ใช่นั่นแหละตัวเราไงตัวเราตีบทตัวเรา
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้า
ได้วนไปดิ
น ลงยังคงยืนได้
วนไปเรื่อยๆ ตามก็ได้ตามก็ได้ตบหางตบหางตาม
ของมั่นคง
ตบหางตามนั่นแหละตามมาแล้วก็วนมาวนมายังไม่จบยังไม่จบ วนมาวนมาประกบคู่อ่ะ เหมือนประกบคู่อ่ะ